สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องผมครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นส่วนของเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ตรงนี้จะเป็นคำพยากรณ์ของท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกนะครับ และก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลยนะครับ ดวงชะตาของลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าดาวประจำตัวจรเข้าสู่ภพการเงินจึงเป็นช่วงที่ตัวท่านเองมักคิดถึงแต่เรื่องเงินเงินทองทองจะเอายังไงดีว่าทำยังไงถึงจะได้เงินจะได้เงินก้อนนั้นไหมมักจะมีเรื่องคุ้นคิดอยู่ในหัวนะครับ แต่ว่าความก้าวหน้าความสำเร็จนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ วิถีชีวิตก็ยังมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ค่อนข้างเยอะ บางท่านก็มีโอกาสติดต่อกับครอบครัว หรือญาติพี่น้องบ่อยมากขึ้นนะครับ ความราบรื่นของชีวิตของลัคนาราศีพิจิกโดยรวมแล้วถือว่ายังทายดีครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองตัวท่านเองในเดือนนี้นะครับ ช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวศุภเคราะห์ดาวพุธเอยดาวศุกร์เอยจรเข้าสู่ภพการเงิน ก็เรียกได้ว่าการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นยังดีมีความคล่องตัวนะครับ จับอะไรถือว่าเป็นเงินเป็นทอง โดยรวมแล้วในช่วงครึ่งเดือนแรกครับ ถือว่าการเงินยังดำเนินต่อไปได้ครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ดาวศุภเคราะห์ก็เริ่มเดินออกจากภพการเงินออกมานะครับช่วงครึ่งเดือนหลังการเงินอาจจะมีบ้างที่ชะลอตัวนะครับ ภาระรายจ่ายก็จะเริ่มมีเข้ามา แต่ก็คงไม่เป็นไรครับ ก็เนื้อหาการเงินก็ไม่ได้เยอะอะไรมากก็ข้ามไปเลยนะครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีพิจิกในเดือนนี้นะครับ อาทิตย์กัมมะการงานนะครับ ก็จะเดินตกภพที่เรียกว่าสหัชชะในช่วงครึ่งเดือนแรกครับ จึงส่งผลทำให้การงานช่วงครึ่งเดือนแรก ท่านก็มีโอกาสได้ทำงานกับเพื่อนฝูง หรือทำงานประเภทติดต่อการงานนะครับก็ยังมีการขยายตัวค่อนข้างดีนะครับ ดำเนินการอะไรก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่ท่านอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อย หรือผ่านการที่ต้องฟันฝ่ามาพอสมควรครับ บางท่านก็มักจะเจองานชิ้นใหญ่ๆเข้ามาในระยะนี้ด้วยครับ ดวงชะตาการงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นนะครับ อาทิตย์จรเป็นประในดวงชะตานะครับ การงานบางทีอาจจะมีผิดพลาดได้บ้าง เจออุปสรรคระหว่างทางบ้าง แต่คงไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าบางทีคนช่วยเหลือนะครับยังมีแม้ว่าท่านเจอปัญหาอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือทำให้ผ่านไปได้นะครับ แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือบางทีมีศัตรูเกิดขึ้น วิถีชีวิตอาจจะมีคู่แข่งเข้ามานะครับ บางทีก็อย่าไปสนใจนะครับ อดทนเข้าไว้ทำไปเถอะครับ สำหรับท่านที่ค้าขายหรือว่ามีธุรกิจเป็นของตนเองนั้นนะครับ โดยรวมแล้วสภาพคล่องทางด้านการค้าจะดีในช่วงครึ่งเดือนแรก การค้ายังมีการขยายตัวดีนะครับ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นวิถีชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการค้าอาจจะมีชะลอตัวลงไปบ้างครับ สำหรับวาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรักของลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับในช่วงครึ่งเดือนแรกพระเกตจรสู่ภพปัตตนิในดวงชะตาในระยะนี้อาจจะมีบ้างครับช่วงครึ่งเดือนแรกมักขัดแย้งกับคู่ครองแต่คงไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ายังดีที่คู่ครองก็ยังช่วยเหลือกันดีครับแต่พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับความราบรื่นของชีวิตคู่ก็จะดีมากขึ้นแต่ท่านเองต้องระวังคนรอบข้างนะครับทำให้ความรักของตัวท่านเองทั้งคู่นะครับดูเงียบเหงาและจืดชืดลงไปก็คืออย่าไปฟังคนรอบข้างมากนะครับไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้านะครับโดยรวมแล้วคงไม่เป็นไรครับในเรื่องความรัก สำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองในระยะนี้นะครับดาวพระศุกร์จรร่วมกับดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่ท่านเนื้อหอมหากท่านรักใครชอบใครสักคนในระยะนี้ก็เรียกได้ว่าขอให้ท่านเข้าหาในช่วงครึ่งเดือนแรกครับเพราะว่าโชคทางด้านความรักของตัวท่านเองจะอยู่ในช่วงครึ่งเดือนแรกและคนที่ต้องโฉลกกับท่านในระยะนี้ก็อาจจะเป็นคนไกลคนต่างถิ่นหรือคนต่างชาติไปเลยก็เป็นไปได้ครับ สำหรับลัคนาราศีพิจิกนั้นคงมีเพียงเท่านี้ครับ